สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกสิงคโปร์นะครับเตาขนมครกสิงคโปร์ นะครับ เป็นรุ่นประหยัด1หัวเตานะครับรุ่นประหยัด1หัวเตานะครับ เตาขนมครกนี้นะครับสิงคโปร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนเบ้านะครับจะเป็นเตาทำเป็นเตาขนมไข่ อย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นเขาเรียกเบ้าผสมนะฮะขนมไข่หรือจะเป็นขนมครกชาววังหรือขนมครก เป็นขนมครกชาววัง นะครับทั่วๆไปนะครับก็แค่เพียงแค่เปลี่ยนเบ้าแค่นั้นเองนะครับเปลี่ยนเบ้าแค่นั้นครับอันนี้เราก็มาพูดถึงขนมครกสิงคโปร์นะครับอันนี้เป็นเตารุ่นประหยัด1หัวเตานะครับวาล์วเราใช้วาล์วโยกนะครับ วาล์วโยกนี่ต่างกับวาล์วหมุนคือว่าเวลาเราเปิดปิดเนี่ยเราจะรู้เนี่ยตอนนี้ปิดอยู่นะครับถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยเราก็ดึงเข้ามาหาตัวเราอันนี้ก็เลยให้รู้ว่าเราเปิดนะครับเปิดปิดเรารู้นะครับเราจะไม่หลงไม่ลืมนะครับบางทีเนี่ยใช้วาล์วหมุนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราลืม ว่าตอนนี้เราเปิดแก๊สหรือเปล่าเราปล่อยแก๊สออกจากถังมาก็เข้าไปอยู่ในนี้นะครับเราไม่รู้ว่าแก๊สเข้ามาแล้วเราจุดปุ๊บมันก็ จะปุ๊บเข้าหน้าเข้าตานะฮะไหม้แขนนะครับเพราะฉะนั้นใช้วาล์วโยกอย่างนี้ดีกว่านะเป็นวาล์วทองเหลืองนะครับวาล์วโยกทองเหลืองนะครับเตาตาไก่นะครับแล้วก็เบ้านะครับ เบ้าเตาขนมครกสิงคโปร์นะครับนะฮะเนี่ย แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับทำจากเหล็กแผ่นไม่ใช่สังกะสีนะครับเป็นเหล็กแผ่นนะครับซึ่งเตาตัวนี้เราจะมีที่วางสังเกตไหมครับมันจะสูงขึ้นมานะครับประมาณ1นิ้วพอเราวางไปปุ๊บเนี่ยแผ่นนี้ก็จะไม่ปิดรูอากาศนะครับก็ทำให้เพิ่มความร้อนขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราประหยัดแก๊สด้วยนะครับแล้วก็ความร้อนก็ทั่วถึงนะครับนะฮะทีนี้รุ่นนี้มีฝานะฝาก็ ถนัดมือเลยนะครับพอดีปิดพอดีเลยไม่เกินไม่ขาดไม่เกินนะครับทีนี้เรามาดูไฟกันนะครับ นะฮะ ยังไม่ได้เปิดแก๊ส เอาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ไฟนะครับสังเกตนะครับตัวนี้จะมีตัวปรับอากาศนะครับต้องเอาเข้านิดนึงให้อากาศเข้าทั่วๆกันนะครับไฟก็จะทั่วแต่ถ้าเกิดเปลวแดงอย่างนี้เราก็เอาออกสักนิดนึงนะครับให้อากาศเข้าผสมไฟก็จะออกเขียวๆอย่างนี้นะครับทำให้ประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็ให้ความร้อนสูงนะครับนี่ครับ อย่างไฟก็จะออกแบบนี้เลยนะครับสังเกตนะครับไฟของไฟเตาเรายี่ห้อนี้นะครับไฟจะเสมอกันออกทุกรูเท่าๆกันนะครับทำให้เราประหยัดแก๊สนะครับเวลาเราจะใช้แผ่นกระจายความร้อนก็แนะนำว่าให้เปิดจุดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแผ่นลงไปนะครับ พอวางแผ่นลงไปแล้วค่อยมาปรับไฟว่าจะเอา มากน้อยแรงแค่ไหนนะครับแล้วเราก็วาง เบ้าขนมครกสิงคโปร์ลงไป นะครับแล้วก็ปิดฝานะก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เรามีสายหัวปรับพร้อมใช้ได้เลยนะครับมีสายหัวปรับให้คุณลูกค้าไปถึงคุณลูกค้ามีถังแก๊สอย่างเดียวก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะเผาเบ้าเนี่ยก็เผาง่ายๆนะครับเพียงแค่เอาน้ำมันนะครับมาใส่ ให้เต็มนี่เลยนะครับน้ำมันถั่วเหลืองใส่ให้เต็มแล้วจุดทิ้งไว้ประมาณสัก20นาทีแล้วก็เทออกนะครับแล้วก็ไปล้างก็ใช้ได้เลยนะครับรับรองออกมาร่อนไม่ติดกระทะแน่นอนนะครับสนใจอย่าลืมนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ